วันนี้ตำรวจไปค้นบ้านของเยาวชนทั้ง 5 คน พบว่าบ้านของลูกตำรวจสภ.อรัญญประเทศมีปืนบีบีกันอยู่ด้วย ก็เลยเก็บไปตรวจสอบ ขณะที่วันนี้ตำรวจนำตัวผู้ปกครองของเด็กไปส่งฟ้องครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเข้าตรวจค้นบ้านพักของกลุ่มเยาวชนที่ก่อเหตุฆาตกรรมป้าบัวผัน โดยเข้าไปค้นบ้านในอำเภออรัญญประเทศ 4 จุด และในพื้นที่อำเภอโคกสูงอีก 1 จุด แบ่งเป็นการค้นบ้านของนายกัสที่เป็นลูกตำรวจตม.นายบิ๊ก นายโกะและนายแบงค์ บ้านของ 4 คนนี้ตำรวจไม่พบสิ่งของที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่พอไปตรวจค้นบ้านของนายเชน นายเชนเนี่ยเป็นลูกของตำรวจสภ.อรัญญประเทศ ไปเจอกับปืนบีบีกัน 2 กระบอก ตำรวจก็เลยตรวจยึดเอาไว้เพื่อจะนำไปตรวจสอบต่อไป สำหรับการเข้าตรวจค้นครั้งนี้เป็นการตรวจค้นเพื่อหาพยานหลักฐานที่อาจจะมีความเชื่อมโยงกับคดีฆ่าป้าบัวผัน หรือพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีอื่นๆครับ
ขณะที่วันนี้ตำรวจจะนำตัวผู้ปกครองของเยาวชนทั้ง 5 ราย ไปส่งฟ้องต่ออัยการจังหวัดสระแก้ว เพื่อนำตัวส่งฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัว หลังจากตำรวจแจ้งข้อหาบังคับขู่เข็น ชักจูงส่งเสริม หรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรตามพรบคุ้มครองเด็ก ล่าสุดศาลแจ้งเลื่อนการอ่านคำพิพากษาไปวันที่ 13 มีนาคม 2567 เวลา 10 โมงและมีคำสั่งให้พนักงานคุมประพฤติสืบเสาะและพินิจจำเลย ก่อนมีคำพิพากษา โดยศาลให้ประกันตัวผู้ปกครองทั้ง 5 ราย ตอนนี้อยู่ระหว่างทำเรื่องยื่นขอประกันตัว
ด้านคุณกันจอมพลังวันนี้ลงพื้นที่สภ.วัฒนานครนะครับ แล้วบอกว่ามาเช็คบิลกลุ่มโจ๋สระแก้วที่เหลือ เนื่องจากยังก่อความวุ่นวายให้กับชาวบ้าน เอาปืนพกปืนยาวโชว์ว่อนไปตามถนน ถ่ายคลิปวิดีโอ เบิ้ลรถเสียงดัง ก่อกวนชาวบ้านตอนกลางคืน แถมยังเอาดาบเอามีดไปฟันศาลาริมทาง ทรัพย์สินของราชการจนเสียหายด้วย โดยกลุ่มวัยรุ่นนี้นะครับจะก่อเหตุหลังจากที่ตำรวจตั้งด่านกวดขันเสร็จแล้ว พอตำรวจเขาเลิกด่านปุ๊บวัยรุ่นกลุ่มนี้แหละก็จะมารวมตัวกันสร้างความวุ่นวายตำรวจจึงต้องนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ เนื่องจากพฤติกรรมเหิมเกริมอย่างมากครับ
แล้วก็พบว่ามีการก่อเหตุแบบนี้ในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ หลังจากนี้เจ้าที่ตำรวจคงต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ